องค์พระปฏิมากร หยกขาว ซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศพม่า มาประดิษฐานอยู่ที่ วัดป่าบ้านพะเยียว ตำบลใจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เป็นวันสมโภชองค์พระ ญาติโยมก็มาเยอะ พระร่วม 300-400 รูป มาสมโภช
ลง ครับก็
ญาติโยมกำลังรับประทานอาหารแม่ขาว
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ
รับประทานอาหารกันอยู่
พิธีการเราเสร็จแล้วนะครับ
พระ
ผมเองก็
ก็ฉันเสร็จแล้ว
ขอขอบคุณนะครับเมื่อกี้เดิน ส่ง ท่านเจ้าคุณนะครับพระธรรมราชานุวัตรนะครับท่านได้ขึ้นนิมนต์ขึ้นรถกลับแล้วนะครับท่านเจ้าคณะภาค10นะครับที่ ท่านเมตตากรุณามา ที่วัดพระเยียวของเรานะครับ
สงฆ์ก็ทยอยกลับแล้ว
ก็
สงฆ์ทั้งหลายก็ทยอยกลับ
ตอนนี้ทางท่านประธาน ฝ่ายฆราวาสท่านดร.สำรวยเกตกุลนะครับ
ทำโรงทานโรงอะไร
คุณมาริกาเกตกุล
ญาติโยมมาทำโรงทานที่วัดป่าพะเยียวเยอะ
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับญาติโยมทั้งหลายก็ร่วมรับประทานอาหารนะครับรอ
โรงทานเยอะแยะเลย
ให้แม่ขาว
คนเยอะแยะเลย
ได้เสร็จก่อนเราค่อยต่อทีหลังเนาะวันนี้ก็ต้องกราบประทานอภัย
สบายดีแค่นี้ก่อนนะไว้เจอกัน
ในเรื่องอาหารนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า
คลิปหน้าสบายดีสบายด
เรามา ศรัทธาจำนีวนมากนะครับก็ทำให้